ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน EP หน้าๆต่อไปนะครับ
กล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรรับเช่าพระนะครับนำพระเครื่องนะครับเป็นพระรูปหล่อพระกริ่งนะครับเป็นพระกิ่ง พระพุทธสิหิงค์ทันโตเสฐโฐนะครับสร้างในปี 2533 องค์นี้เนี่ยสร้างด้วยเนื้อทองคำนะครับ จำนวนการสร้าง 1,999 องค์ เนื้อเงิน 1,999 องค์นะครับ พระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์และหายากนะครับ ด้วยวิธีการสร้างและมวลสารที่เจตนาดีนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยก็สร้างโดยคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับ จุฬาลงกรณ์ซึ่งในคราวนั้นเนี่ยพระทนของในหลวงเนี่ยนะครับได้อยู่ถูกเก็บรักษาที่คณะทันตแพทยศาสตร์ จึงนำ ขอเรื่องนำทูลถวายนะครับทำ สมเด็จพระญาณสังวรนะครับปลุกเสกแล้วก็พระรุ่นนี้เนี่ย ดำริการสร้างโดยสมเด็จพระญาณสังวรเป็นผู้ปลุกเสกให้นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระพิธีใหญ่นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่านะครับเป็นตาสมเด็จพระญาณสังวร และด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าทันโตเสฐโฐนะครับเป็นคติธรรม นะครับ ด้านล่างจะมีอุดกิ่งนะครับ แล้วก็มีอุด พระทนของในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมถึงมวลสารจิตรลดานะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ พระรุ่นนี้จะมีร่องรอยของการตะไบที่เป็นเบอร์หยาบนะครับจำนวนมากนะครับ เป็นเบอร์หยาบ ส่วนฝาด้านล่างเนี่ยฝาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตาพระเกี้ยวและด้านล่างจะเขียนว่า 50 นะครับ จะมีค่อนข้างที่จะเป็นเส้นคมๆพื้นเหรียญนะครับ จะเป็นพื้นเหรียญมีเส้นคมๆบางๆ เป็นเส้นแตกวิ่งลงไป นะครับ ในลักษณะดังภาพแบบนี้ นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ย เป็นการหล่อฉีดแบบเหวี่ยงโลหะเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับ จึงทำให้พระเนี่ยออกมาด้วยค่อนข้างสวยสดงดงาม และเป็นพระที่ ถือว่าเป็นมงคลนะครับ ถือว่าเป็นของมงคลที่มีส่วนผสมของมวลสารจิตรลดานะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยสร้างจำนวนไม่เยอะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันบ่อยนะครับ แล้วก็ ใครมีตามบ้านเนี่ยสมัยก่อนใครมีการสั่งจองไว้ในอดีตเนี่ยก็สามารถกลับไปค้นดูได้นะครับเผื่อนึกออกว่าเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำมีราคาเล่นหากันเป็นตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ ในลักษณะแบบนี้ทางร้านยินดีรับเช่าด้วย ยังไงฝากติดตาม EP หน้าๆนะครับ เป็น EP อะไรเดี๋ยวรอดูชมพร้อมๆกันนะครับ อีกครั้งยังไงกราบสวัสดีนะครับ